สวัสดีค่ะทุกคน
โอ้ยวันนี้เราจะมาแต่งหน้าผมกันนะครับทุกคนหลังจากที่คลิปที่แล้วคนดูประมาณ1 ล้านวิว ไม่น่าเชื่อว่า1 ล้านวิวได้ไงนะครับทุกคน
ถึงเหรอ
ไม่ถึงนะทุกคน
ค่ะก็คลิปที่แล้วเนาะหลังจากที่แต่งหน้าโฟกัสไปนะคะทุกคนเพื่อนๆก็ขอเข้ามากันเยอะมากบอกว่าให้แต่งหน้าพี่ฟิล์มให้ดูหน่อย
อ่ะ ลองดู
ซึ่งบอกเลยไม่เคยแต่งหน้าผู้ชายเลย
ก็เคยแบบดูวิธีการแต่งหน้าผู้ชายไหม
ไม่เคยทุกคนไม่เคยทุกคนไม่เคยทุกคน
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ปกติเขาจะดูของผู้หญิงไงเพราะว่าแบบแต่งตาม
แล้ว วันนี้ก็จะแต่งหน้าฟิล์มยังไง
จะแต่งแบบแนวเกาหลีอะ
แต่งเป็นเหรอ
ไม่รู้ว่าเราแต่งแบบอ่อนๆแล้วมาแล้วเรียกกัน
ลองดูถือว่าให้กัดลองดูได้หมดอ่ะถือว่าให้กัดลองนะครับว่าแต่งหน้าผู้ชายเป็นยังไงแล้วก็ผมแต่งหน้าแบบว่า
จะแบบนี้ ใช่
เป็นไงนะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคลิปอื่นกันอีกนะวันนี้เราก็เลยจะแต่งหน้านิดหน่อยก่อนไปออกไปถ่ายคลิปนะครับคุณผู้ชม
มา
เริ่มเลยยัง
เริ่มเลย
ถ้าเริ่มแล้วก็ไปเริ่มเลยดีกว่าทำไง
หันมา
อืม
หันเก้าอี้ไม่เถิบ
มันเดี๋ยวไม่เห็นไง
อ๋อเดี๋ยวไม่เห็น
เออ
มาได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวมาติดกิฟกันก่อนนะคะทุกคน
ครับผม
โอ้โหผม
ทำไม
โอ้โหไปเลย
มันอ่ะ
เอาเลย อึ๊บ อึ๊บ
กดหัวเกือบแตก
โทษ
มาพร้อม
โอเคมาอย่างแรกเลยนะคะทุกคนเราจะมาลงรองพื้นก่อนเลยดีกว่านี่ตัวนี้
ครับ ครับผม
หน้าเนียน
ลองดูนี่ผมกดสิวมาด้วยนะทุกคนนะ
หรือว่าเอ้ยเขาให้ไปดูกระจกทีเดียวดีกว่า
โอเค
เอาหน้ามาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มลงกันเลยนะคะ
จัดไป ไป
โอเค
ดูนะครับว่าหน้าตาผมจะออกมาเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมครับผม โอ้โห
ตบเบาๆไม่แรงมาก
อยากลองตบอ่ะไอ้ตบแค่ทั่วหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มาทุกคนผมจะมาลองตบให้ทั่วหน้านะครับคุณผู้ชมครับ
เฮ้ยเป็นนี่หว่า
แน่นอน
ไม่ทั่วเลย
ความเร็วในการกดนะครับต้อง 0.5 วิต่อวินาทีในการกดลงหน้านะครับคุณผู้ชมครับจำไว้นะครับผมนี่คือ การเขาเรียกว่า อะไรนะ
การลง
การลงที่ถูกต้องนะครับทุกคนครับนี่ครับความเร็วทั่วหน้าไหมเนี่ย
ไม่ทั่วเลย
ทำไงฮะเขาดูหน่อย อันนี้ถือว่าเป็นการฝึก
นี่
ตรงไหน อ๋อ
แล้วก็หลับตาแล้วก็มันจะได้แบบลดขอบตาดำอะไรโอ๊ยโอ๊ย
โอเค ตาจะ ตาจะแตก ให้เขาทำแล้วกัน โอ้ย เหมือนเครื่องนวดหน้าเลยทุกคน
มาตอนนี้เราก็ลงรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็
ครับผม
ไม่หนามากประมาณหนึ่ง
โอเค
ต่อไปเราจะมาอยากดัดขนตาไหม
ฮะ
ขนตา
ผู้ชาย
ได้
ลองดูอยากลองวันนั้นวิมลองแล้วแต่ว่า
ลองได้
ตอนนี้ต้องดูกระจกนะถ้าไม่ดูนี่เดี๋ยวโดนเปลือกตานี่เป็นการ
ไม่โดนเขาเรียกว่าจะโดนเนื้อ
โดนเนื้อนะทุกคน
ค่อยๆค่อย
มันคลิปติดจริงไหม คลิปติดจริงไหมเนี่ย
ๆเอา เจ๋ง
โอเค
เออ
โอเคมาพร้อม นี่ใช่ไหมถูกจับถูกใช่ไหม
ใช่
ต้องให้โดนขนตานะทุกคน
เฮ้ย กินไปเลยเอ้าขนตาหาย
เอากระพริบตาโทษที
เฮ้ย หนีบหนัง หนีบอะไรอะ
ยากนะเนี่ยโอ้ยากกว่าสอบอีกถ้ามีเขามีสอบแต่งหน้านี่ตกละ
เอออย่างเงี้ยแหละ เออ
ว่าไงต่อ มันเป็นยังไงทุกคน
มันต้องนี่แล้วมันก็เอาดันขึ้นอ่ะ
ดันอะไรขึ้นอ่ะ
นะ
ดันอย่างเงี้ย
ดันเอาหงาย
อ๋อ
เออ
ลองใหม่ลองใหม่
โอ้ย ดันขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อย
นี่เหรอ
เอาออก
อุ้ยอะไรหลุด
เอ้ยขนตาหลุดเหรอ ได้ไหมเนี่ยเออ
เป็นไงทุกคนเห็นความแตกต่างไหม อันนี้ดัดอันนี้ไม่ดัด
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เฮ้ย
นี่คืออะไร
ปัดไปไหม
ผู้ชายต้องอย่างนี้เหรอ
ได้หมดจะปัดไหมล่ะมันจะได้เห็นขนตาชัดไง
ลองดู โอ้โหให้ตายเถอะชีวิตนี้
ห้ามกระพริบตานะ
ถ้าเกิดกระพริบตาไหม
ห้ามกระพริบตา
โลกทุกอย่างจะจบสิ้น
ใช่
ชีวิตจะพังทลาย กลายเป็นอาบน้ำ ยังไงนะ
ตรงขนตา
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยเหรอ
เออ
หุย
เออ
โอ้โหมันเด่นไปพอ
ก็เท่เดียว
โอเคลองดูพอแล้วพอแล้วไม่ต้อง โอ้ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ต้องไปดูแล้ววิธีการแต่งหน้าผู้ชายที่ถูกต้องเป็นไง
มาทุกคนตอนนี้นะคะก็
จำไว้
จำไว้
ทาหน้าแล้วอย่าลืมทาคอนะครับ
ได้ทุกคนฮะ
มันจะคนละเบอร์
มาทุกคนต่อไปจะมาลงบัตรกันแก้มเป็นแก้โอ้ยเสียงหาย
อ่ะ เอาเป็นไรอ่ะมา
นี่นะคะเราจะมาลงอันนี้แบบบัตรดำ
บัชดำ
สีนี่เป็นประมาณนี้ไม่เข้มมาก
เอ้ยเป็นสีดำนะแต่พอทาก็เป็นสีอะไร
สีชมพูม่วงๆนี่
โอ้ยเฟี้ยวจัดอ่ะพร้อม
ประมาณนิดหนึ่ง
แล้วทาตรงไหนฟิล์ม
ตรงแก้มไง
เป็นแมวเหรอหรือว่า
จะปัดยังไงดีปัดเองได้ไหมอย่างเงี้ย
นี่เหรอ
ไม่
นี่เหรอ
เอาไปดิ เออไม่มีสีเลย ปัด
กดแรงเลยนะเมื่อกี้
อ่ะหันมา
ทำไมอ่ะ
ทำไมสีมัน เจ็บไหม
ไม่
ไม่เจ็บ
ไหวแล้วชาหมด
หันมา
อะไรอ่ะ
ทุกคนว่ามีสีไหมคะมีไหมมีไหม พอมีอยู่ มีอยู่ไหม
เออมีอ่อนๆมีอ่อนๆผมขอปัดตรงนี้นิดนึงไม่อยากให้มันชมพูมากไป
มีมา ได้
โอเค
แบบพอดีพอดี
อือฮึ
เหมือนไม่ได้แต่งเลย
เหมือนตาบีมมันไม่เท่ากันเลยตรงนี้
ไอ้ก็แต่งไม่เป็นอ่ะเอ้า
โอเคไม่เป็นไรลองไปดูเองแล้วกันไปมาสอนน้องๆผู้ชาย
เออแต่ไปไม่มีแบบแต่งหน้าตัวเองเหรอ
เป็นงานซื้อเอ้ย ไม่ข้างนี้ชมพูกว่า
อ่ะอีกนิดนึง
โอ้ยข้างนี้ปาดจนม่วงช้ำแล้วมั้งเนี่ย
และเป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับการแต่งหน้าของพี่ฟิล์มในวันนี้ก็จะเป็นลุคแบบอันนี้ใสใสมากใสใส
ลูกโฟกัส ลูกโฟกัส
ปกติแต่งเข้มกว่านี้
อ๋อผมก็จะ
ปกติแต่งแบบนี้
ความจางลงมาทุกคนคิดว่าหน้าผมเป็นไงบ้างครับเหมาะกับการแต่งหน้าแบบนี้ไหมหรือว่า มีการแต่งหน้าไหนที่มันเหมาะกว่านี้ทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับทุกคนครับโอเคและนี่ก็คือที่น้องโฟกัสแต่งให้ผมนะครับทุกคนครับแล้วก็โปะเองนิดหน่อยแล้วก็เหลือเขียนคิ้วแต่ผมไม่ชอบเขียนคิ้วแต่ใครอยากให้ผมเขียนคิ้วลอง คลิปหน้าแล้วกันถ้าแต่งหน้า
ใช่ค่ะทุกคน
โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าเลยถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะกดแชร์กดไลค์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้เราทำอะไรกันคอมเมนต์ทุกคน
ในคลิปหน้าจะมาแต่งหน้าให้พ่อกับแม่กันนะคะ
ต่อไปเลย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน
โอเคค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไร เพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน